จริงทุกข่าวลับแฟนติดข่าว
สนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากซิเทมมาพลังอ่อนโยนตัวจริง ไม่รุนแรง ไม่เผ็ด ไม่แสบปาก แกรมมี่โกลด์จัดสัมมนาเปิดบ้านแกรมมี่โกลด์ครั้งที่ สาม ผนึกกำลังร่วมกับแฟนทีวี จี เอ็ม เอ็ม แซด ฝ่ายลิขสิทธิ์แกรมมี่ดิจิตอลและ Imagine โดยมีหัวเรือใหญ่คุณกฤษทอมมัส กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจเพลง บริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชน ร่วมพูดคุยเพื่อมาทำความเข้าใจถึงระบบการทำงานต่างๆ ทั้งเรื่องของการโหลดเพลง เรื่องกล่องรับสัญญาณ จี เอ็ม เอ็ม แซด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานนี้ศิลปินนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ พร้อมใจมาร่วมสัมมนาแบบยกค่าย นำโดยครูสลาคุณวุฒิ อาจารย์ยีนศิลาแลง ต่ายอรไทย ตั๊กแตนชลดา ไผ่พงศธร พีเสดิร์ด และอีกหลายๆท่านที่มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้
แฟนติดข่าว